สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเพจราชา Revo ป้ายแดงนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาส่งรถนะครับให้กับพี่แม็กซ์นะครับผมเดี๋ยวมาคุยกับพี่แม็กซ์กันเลยครับ สวัสดีครับพี่แม็กซ์และตอนนี้ครับด้านข้างของผมนะก็คือพี่แม็กซ์นะครับมาออกรถเป็น Revo นะครับ 2.8 Rocco นะครับ 4x4 นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับยังไงบอกกับเพื่อนหน่อยครับว่าวันนี้การออกรถกับผมเนี่ยมันยุ่งยากไหมใช้เอกสารยุ่งยากไหมแล้วการบริการเป็นยังไง
บริการดีมากครับ แล้วก็คือไม่ยุ่งยาก
แล้ววันนี้พี่แม็กซ์เนี่ยมาจากจังหวัดอะไรครับพี่
อ๋อพี่ผมมาจากนครศรีธรรมราชอะ
มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชห่างกับผมประมาณ700โลได้ไหมพี่ประมาณ 700-800 โลนะทำไมพี่แม็กซ์ถึงกล้าที่จะตัดสินใจโอนจองทั้งที่เรายังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยพี่
ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อการบริการไงคำพูด คือเป็นสิ่งสำคัญคำพูดของเซลล์คือเชื่อถือได้ครับผม
จากวันนั้นจนวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีน้องเขาพูดแล้วก็คือจบเลย อย่างเงินดาวน์เท่าไหร่อะไรเราขาดเหลืออะไรน้องเขาก็ช่วยเหลือครับผม
เอกสารไม่มี
อ่ะ
ปัญหาไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีผ่านก็ผ่าน
โอเคก็แล้วถ้ามีโอกาสนะครับพี่จะแนะนำเพื่อนซื้อกับเพจไหนครับพี่
ครับ ของนายราชา Revo
<laughs> โอเคพี่แม็กจำเพจได้นะราชา
ครับ
Revo ถูกโอเคก็สำหรับใครนะที่กำลังตัดสินใจนะรีบติดต่อเข้ามากันเยอะๆนะครับผมรถมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับ 4x4 นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ